เจอติบ้านทางพุ่นน่ะจ้ะเพิ่นเพิ่นพากันเลี้ยงบ่ได้แล้วเพิ่นพากันเอามาให้ มื้อเช้าเพิ่นก็ว่ากันมาเบิ่งเลขกันอยู่
พอผ่าน
ไอซีซอสลาโรเรือสลีพอสำเภาสลา
อายุ
ห้าสิบสี่ปี
ห้าสิบสี่ปีบ้านเลขที่ เป็นเจ้าของครับ
เช้าในเจ็ดสามก็ว่า จะมือหวยเนาะมาดูมือเช้านะเขาบอกเห็นเห็นไหมเขาบอก
ทั้งนี้ด้วย
โชคใคร เขาเอามาให้เลี้ยงแล้วก็รับไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่า จะเอาไปปล่อยไหนถึงจะปลอดภัย
เดินเข้าบ้านเองเลย เขาทาย
แจ็คเดินมาจากไหน
เห็นไหมว่าตรงไหนเป็นเลข
สิไทยแบบจังสิเบิ่ง
อ่าเขาว่าถ่ายรูปถ่ายโทรศัพท์เราไปดูในโทรศัพท์อะเขาว่าเห็นนะใช่ไหม
แล้วตอนนั้นได้เต่ามาตัวหนึ่งเต็มเต็มเลย บนรางอ่ะ คิดว่า <laughs> ออกบนออกรางอ่ะพวกขาดคิดถึง
ไหมเห็นไหม
ถ้าจับได้เลย นั่นแหละถูกวิธีการจับที่ถูกต้อง อ่า
อ่ะดูที่เห็นไหม
ถ่ายไรใดอะเขาเบิ่งไรใดอันเนี้ย
เห็นนะแนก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 
เป็นตาเห็นอีหยัง
โอ้
คอยาวไหม
โอ้ โอ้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 
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ถึง
ฮะ
ตัวใหญ่กว่านี้ก็กัดไม่ถึงครับ ถ้าจับลักษณะนี้นะ เพราะโดยนิสัยตะภาพเขาดุอยู่แล้ว ต้องเจอกันใช่ไหม
ต้องเจอกันละ
วันนี้ต้องเจอกันเนาะ
นั่นนี่ต้องเจอ
แอบแล้วมันมี
บ่เคยเห็นดอกแต่ว่า ขอข้าวเราพ่อเยเรือ
ให้คนเบิ่งเรียกครับครับ เอาแป้งมาทา
หาเหมือนแรงเนี่ยแหละ
ดูซิเห็นเลขไหม
บัวมันหาเรียก
คือเดินมาวันไหนเนี่ยเต่างับเนี่ยพี่
เดินมา
วันแล้วนี่เลี้ยงไว้กี่วันแล้วจำได้ไหม
ไหน
เนี่ย
เนี่ย
ครับ
โอ้
ของไอ้เจ้าเต่างับเนี่ย ที่ที่เขาเชื่อว่า มาขอโชคขอลาภได้ขอเลขได้เนี่ย
ไม่ได้เลย
มายังไงมาจากไหน
โอ้เดินเข้ามาเห็นมันเห็นแล้วอะเข้ามาแล้วถึงเห็นเลยไม่รู้เข้ามามาเองฮะ
เดินเข้ามาในบ้านเอง หลังจากได้ตะพาบสีทองมากี่วันมันมาเอง
สองวัน
ได้มาแค่สองวันมันโผล่เลย
จ้ะจ้ะ
เชื่อไหมว่ามันจะพาโชคใหญ่มาให้เนี่ย
ก็อยากให้เป็นเช่นนั้น
ของตัวเด็ด
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
แล้วเนี่ย
ๆนะ เอาถามจริงๆมีเลขเด็ดแล้วที่ที่เราได้แล้วเรายังไม่บอกมีไหม
ไม่ไม่ไม่
ยังไม่ฝันอะไร
ไม่ฝันอะไรเลยแต่ว่าใครมาดูเขาก็บอกให้ซื้อทะเบียนบ้านมั่งทะเบียนรถมั่งอะไร
งามครับ
เออเห็นบอกว่าเดินมาอยู่ใกล้รถมาอยู่ใกล้รถรถคันไหน
ประมาณเนี้ย ใช่
รถมอเตอร์ไซค์
น่ะ หนึ่งเก้าหนึ่ง
อ๋อ โอเคเต่างับโอ้เต่างับจริง
มาเลย
ก็เรียกว่าเต่างับ
ต้องงับแล้วเดินมากัน
ๆอันนี้คือมาเอง
อ่าอันนี้เดินเข้ามาเอง
มาเองมาเอง
อืม
เดินเข้าหน้าบ้านมาเลย
มาแล้วมาไกลๆอยู่ไกลๆรถเครื่องคันนั้นนะคันรถเครื่องอะรถเครื่องก็ไอ้บ้านเลย
มันงับจริงๆแล้วมันปิดหัวนี่
เดียวกันเลย
มันปิดหัว
สองวันมาเลย
ปิดหัวปิดท้าย
อ่ามาอยู่สองวันตัวนั้นตามมาเลยยังวะ
อืม
เต่าเต่า
เดี๋ยวคืนนี้แหละ
เออดูดีดีดิจะเห็นเลขแล้วจะเห็นเลขแล้ว
น่ะน่ะ
โอ้จะเห็นแล้วจะเห็นแล้วพี่
ขอโชคทีเถอะ
หืม อือหือแจ่มปิ๊ง
บอกเห็นจริงนะไอเนี่ยเต่างับเนี่ย
ใช่ มันให้เลขแม่นเขาถึงหาไง
แม่นด้วย จอดไว้หน้าบ้าน
จอดคันนี้เลยนะ
ก็บ้านเลขที่พี่ก็หนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็ใช่
โอ้โหเอาละเว้ยเจ้ามือล็อกแล้ว
อ่า
วันที่เข้ามารถจอดอยู่นี่